ร้องเพลงก่อนเลยนะฮะ
โอเค
มาบุญน้อยไปตาม พระที่อยู่
อาศัย ไร หลับ ทำรัก คน ดึกหนาวพัดมาอุรา ทาน เอ๋ยสายัน คนสงสารมองมน ที่ไปที่ไหน จะมาเห็นใจ คน มีไหม คน ช่วยเป็นคน ผมพาสา
ถอยกันหน่อยได้ไหมครับบนเวทีนะฮะถอยโล่งๆใจเย็นหน่อยนะครับถอยลงมาคนละก้าวครับ
ชีวิตจริง
เอาไว้แต่หมอกับลูกสาวนะฮะถอยลงมาครับ
มีครัวคือห้อง
ถอยหน่อยครับ
อาหาร มีรถบัสถึงบ้าน โอ้หลับนอนอาศัย กับพระ จะแก่อย่างไร หลับ ทำร้ายหาคู่ใจ ไม่ได้ สักคน ลมหนาวพัดมาอุรา ทาน เอ๋ยสายัน สิ้นคนสงสารมองมน ยิ่งใจที่ไหน จะมาเห็นใจสักคน มีไหม คน ภา สาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก่อนจะฟังคุณสายยันทยาร้องเพลงต่อ
ทุกคนให้กำลังใจพี่เป้าใช่ไหมครับ ถ้าใช่ขอฟังเสียงปรบมือดังๆกับพี่เป้าหน่อยครับ ให้พี่เป้ามีกำลังใจสู้และก็หายเร็วๆนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับขอขอบคุณทุกคนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สุพรรณบุรีอีกครั้งนะครับครับขอบคุณครับ ครับขอขอบคุณทุกคนนะครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเชิญคุณนายดวงพรครับ คุณนายดวงพรแก้วเมืองครับอีก100,000 บาทครับเชิญเลยครับ ปรบมือดังๆด้วยครับนี่คือน้ำใจที่มีให้ขวัญใจคนเดิมครับ
ขอให้หายวันหายคืนนะนี่คนเพชรบุรีพูดจาเนินนะใจถึงขอให้คุณสายันหายวันหายคืนมีกำลังใจที่ดีนะแฟนเพลงเยอะแยะหมดอย่าเจ็บอย่าจนนะ
โอ้
ขออยู่กับลูกกับครอบครัวไปนานๆนะจะเป็นกำลังใจให้จากความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
นี่ชอบจริง
นักร้องคนซื่อที่ชื่อสายันสัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกนาเสียงโชคชะตามากับเสียงเพลง
ปรบมือดังๆด้วยครับโอ้โห รักจริงชอบจริงครับ พิสูจน์ได้เพชรบุรีครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะขอบคุณครับ ครับอ้าวขอเชิญคุณประเสริฐกันภัยครับ อ้าว มี ขอเชิญคุณบุญเลิศครับคุณบุญเลิศนะ
ขอร้องเพลงลืมไม่ลงนะลืมฉันลืมเธอไม่ลง
คุณบุญเลิศเลิศมงคล ครับ
ทั้งวันใจนั้นพะวงค่ำคืนใจคงพะวัง เสียวใจเปลี่ยนไปไม่ซื้อ แค่คือข้าวของทองแพง ลำบากมากมาย หรือมีคนใหม่ไฟแรง รักนี้ไม่มีหลักแหล่ง กลัวเงินมาแย่งสิ่งการ อยู่ใกล้ใครไม่เท่าใกล้เธอ อุ่นใจเสมอ เพราะเธอคนชอบของฉัน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ได้มาพบพายพา น มีค่ากว่ายาขยัน ทุกวันใจห่างใจห่าง
ขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณนายครับโอ้โห
นี่คื
คุณนายดวงพรนะครับแล้วรายต่อไปครับ
อ เสียงจากสาวท่ายาง สาวเมืองเพชรนะครับวันนี้คิดรู้
ครับเอาท่านต่อไปครับ
สาวเมืองเพชรจากสาวท่ายางนะครับ
ขอเรียนเชิญคุณบุญเลิศเลิศมงคลครับเชิญนะครับ ครับเชิญนะเชิญมอบรายต่อไปนะครับ ครับคุณนายครับขอถางเลยครับผมจะปรับเพชรบุรีครับคุณนาย อะไรต่อไปครับคุณประเสริฐกันภัยครับ ตัวแทนบริษัทดีเน็ตเวิร์กนะเชิญนะครับคุณประเสริฐกันภัยครับเชิญครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เอาซอรับไปด้วยครับซอครับ ครับเอารายต่อไปครับเชิญเข้าแถวมาเลยนะฮะครับ
ระหว่างอาสารักษ์ขออนุญาตครับ
ครับ
ใครที่ไม่เกี่ยวข้องผมขอความกรุณาเถอะครับเวทีแน่นไปหมดแล้วครับลงจากเวทีครับขออนุญาตครับ
สำคัญว่ามันเกี่ยวข้องหมดไงมันก็เลยอยู่เต็มอยู่เงี้ย
ขอความกรุณา
ไม่รู้จะไล่ใคร
เทพทูลใจศิลปินมอบเงินสด 5,000 บาทค่ะ
คุณนครรัตนชูโชติบริษัท S&R นะครับขอเชิญมอบณเวทีด้วยครับขอเชิญครับ
ก่อนอื่น อยากจะให้ น้องปอย
เชิญเลยครับ
วันนี้น้องโปเกตคงจะติดภารกิจ
เข้าไปเลยครับ
ฉะนั้นอยากจะให้น้องปอย คือ เหมือน เป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศที่จะได้ ค้นหาตามหาความจริงและมีโอกาสกล่าวคำพูดขอบคุณกับแฟนๆชาวเอเชียอัปเดตทุกท่านด้วย
ตื่นบอกตรงๆว่าบอยตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนเด็กๆเคยแต่ฟังพี่เป้าร้องเพลงแล้วเวลามีที่กั้นเยอะๆเนี่ยไม่รู้จะเข้ามายังไงแต่วันนี้ไม่น่าเชื่อว่าไปเข้ามาใกล้พี่เป้ามากค่ะ แต่ขณะเดียวกันพี่เป้ากำลังจะไกลจากเราวันนี้ต้องยอมรับหัวใจที่เข้มแข็งคือพี่เป้ากล้าออกมายืนขณะที่บ้านเมืองกำลังมีความวุ่นวายพี่เป้ากล้าที่จะเดินประกาศว่าอยากจะให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยค่ะคุณพี่เป้ามากค่ะ เป็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของพี่เป้ามากแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าวันนี้พี่เป้าเข้มแข็งมากค่ะขอกำลังใจพี่เป้ามากค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณชัยนรินทร์อุดมจิรสิทธิ์ขึ้นบนเวทีด้วยนะคะ ประธานแซบชาแนลค่ะคุณชัยนรินทร์ขึ้นบนเวทีด้วย
คุณวิชาน้อย ตอนนี้คุณวิชาน้อยมารออยู่นะครับ
แล้วก็ณโอกาสนี้ขอเชิญคุณวิชาน้อยลูกชลบุรีค่ะมอบเงินสดสดกันเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณแสนรักเมืองโคราชหน่อยครับ
นะครับในฐานะ
อยู่ไหนครับ
วิชาน้อยลูกธนบุรีพร้อมกับคุณโรสสวรสและก็ คุณชุติมายุทธ หลานย่าโมแล้วก็คุณการกลัน4คนในฐานะที่ตั้งวงระวง ย้อนยุครวมดาวนะครับขอมอบ
ขอเรียนเชิญคุณแสนรักเมืองโคราชครับขอเชิญที่นี่ครับ
ให้กับพี่เป้าตามอัตภาพนะครับ5,000 บาทนะครับด้วยน้ำใจครับ
เลยค่ะมอบเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ต่อไปขอเรียนทางบริษัทอยู่เจริญทรัพย์นะครับ
อยู่เจริญทรัพย์
มอบเงินให้กับ
ก้าวไปเรื่อยๆนะครับติดตามช่วยพี่เป้าและให้กำลังใจพี่เป้า ในวันนี้ด้วยนะครับขอเสียงหน่อยให้พี่เป้าอีกครั้งนึงครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตให้พี่เป้าไปพักแป๊บหนึ่งก่อนเลยนะคะอย่าเพิ่งรุมนะคะอย่าเพิ่งรุม
อ่า
ใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขออนุญาตออกห่างๆพี่เป้านิดนึงนะคะขอความกรุณานิดนึงค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดหมอทำขวัญสีไพรชายแท้มาด้วย
จ้ะเดี๋ยวขออนุญาตประกาศอีกครั้งพี่เจมส์
ครับ
แฟนเพลงของพี่เป้าอย่ารุมพี่เป้านะคะ
ครับนะฮะ
ขอความกรุณาเพราะว่า ท่านป่วยอยู่เนาะแล้วเหงื่อออกเยอะมากค่ะท่านต้องการอากาศค่ะให้ลมโล่งๆเลยนะคะขออนุญาตขอทางเดินกลับไปที่ห้องพักค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นอย่ารุมนะคะดูกันห่างๆนะคะ
คุณพ่อหาย ฟรีเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งขออนุญาต นึกอา
ทำไมคะ
จารย์ชัยชนะกลับบ้านไปแล้วนะครับ
ขอพื้นที่ให้แดนเซอร์หน่อยนะคะบนเวทีของเราเลยค่ะ
ขอให้สายันสัญญาครับหายไวๆครับจะได้เป็นขวัญใจคนเดิมของเรา
ค่ะ
ขอบพระคุณแฟนเพลงมากครับขอบคุณครับ